สวัสดีจ้า วันนี้วันดีนะคะ วันหยุดด้วยค่ะ วันสดชื่นแจ่มใสนะคะ มาเลือกดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สวยๆ ดอกไม้สวยๆนะคะ ไปให้สำหรับคนพิเศษพิเศษค่ะ มานะคะ มาเลือกดอกไม้สวยๆค่ะ วันนี้วันดีค่ะ วันหยุดด้วย เป็นวันพิเศษค่ะ วันดีนะคะ วันสดชื่นแจ่มใสจ้า มาเลือกดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ ไปสำหรับคนพิเศษพิเศษค่ะ ใครคะอยากเป็นคนพิเศษมานะคะ จะได้มอบดอกไม้ช่อสวยๆงามๆนี้ให้ค่ะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ มาจ้า มารับดอกไม้สำหรับคนพิเศษ คนดีๆ คนหล่อๆ คนสวยๆ คนงามๆ คนจิตใจเบิกบาน หน้าตาสดชื่นแจ่มใส มีออร่านะคะ มีความสุขนะคะ ขอให้ทุกคนค่ะ มีแต่สุขภาพร่างกายแข็งแรง สดชื่นแจ่มใส ทำกิจการอันใดประการใด ขอให้เจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงรวยรวยๆค่ะ วันดีวันสดชื่นแจ่มใส รับดอกไม้สวยๆสักช่อไหมคะ รับไหมคะ มีดอกไม้สวยๆงามๆมาฝากนะคะ ดอกไม้สวยๆค่ะ รับสักช่อไหมคะ จากคนใจดีคนน่ารักค่ะ อยากได้ไหมคะ อยากได้เดี๋ยวจัดให้ค่ะ ดอกไม้สวยๆงามๆนะคะ ดอกไม้สวยๆสำหรับคนสวยๆสำหรับคนงามๆสำหรับคนหล่อๆค่ะ สดชื่นแจ่มใสไปกับดอกไม้หลากสีนะคะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนจ้า รับสักช่อไหมคะ ใครอยากได้ค่ะ ยกมือขึ้นนะคะ อยากได้ไหมคะ เดี๋ยวเอาไปแจกนะคะ เอาไปให้ค่ะ ให้ทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ ขอให้ทุกคนค่ะ มีสุขภาพร่างกายสดชื่นแจ่มใส ทำกิจการอันใดประการใด ขอให้เจริญรุ่งเรือง เฮงเฮงรวยรวยๆนะคะ รักทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ อย่าลืมเป็นคนที่น่ารักน่ารักนะคะ สดชื่นแจ่มใสด้วยค่ะ แจกรอยยิ้มสิคะ ฝากรอยยิ้มไปหาทุกคนนะคะ รักทุกคนค่ะ คิดถึงทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ วันดีค่ะ วันสดชื่นแจ่มใสค่ะ ผู้คนก็พากันมาซื้อดอกไม้ค่ะ น้องนางก็เช่นกันนะคะ มาเลือกดอกไม้สวยๆค่ะ วันดีวันสดชื่นแจ่มใสก็มาเลือกดอกไม้สวยๆ เป็นสิ่งที่ดีนะคะ ให้กำไรชีวิตตัวเองเติมพลังบวกให้ร่างกายนะคะ ก่อนที่เราจะไปเติมพลังบวกให้คนอื่น เราก็ต้องเติมพลังบวกให้ตัวเองก่อนสิคะ รักทุกคนนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ